สิทุกคน เฮ้ย คือแบบ เฮ้ย เฮ้ย ดูสิ คือมัน โอ้โหย โอ้ย โอ้ย โอ้ ตรงนี้แข็งหน่อย โอ้ย แต่สวยมาก โอ้ย สวยจริง สวยจริงทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ถุงมือก่อนค่ะหนาว ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ย โหย เย็นมากเลยทุกคน โอ้ย เย็นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอวี่ค่ะ คลิปนี้ไอวี่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ไอวี่จะพาไปชมบรรยากาศบนเทือกเขาแอลป์นะคะ ให้ทุกคนเห็นมากเลย เดี๋ยวนะ คือตั้งกล้อง <laughs> คือกล้องถ่ายออกไปทางนี้มันย้อนแสงนะคะทุกคน ก็เลยไม่เห็นเนาะ ก็เลยไม่เห็นแสงแดด เดี๋ยว เดี๋ยวไอวี่จะให้ทุกคนดูแสงแดดนะคะ แสงแดดสวยมากจริงๆ วันนี้แดดดี แดดดี เดี๋ยว เหมาะแก่การ เหมาะมากเลยค่ะ คือแบบโชคดีมาก เหมาะมากเลยค่ะ กับการที่เราจะไป อ่า ไปปีนเขา ไป ชมวิว ไปเล่นสกีอะไรเงี้ย ซึ่งไอวี่ก็เล่นไม่เป็นหรอกนะคะ สกี เออ เดี๋ยวจะพาไปชมคนอื่นเขาเล่นกันนะคะ ส่วนไอวี่ก็จะไปเดินชิลๆอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไอวี่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆโรงแรม นี่ไอวี่ถ่ายจากหน้าต่างคือสวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ คือวิวจากหน้าต่างนะคะ คือสวยมาก เอาจริง คือ <laughs> ไอ้ที่เห็นขาวๆเนี่ยค่ะทุกคน มันคือหิมะนะคะ ขาวๆอยู่บนหลังคาเนี่ยค่ะ หลังคาบ้าน รู้สึกว่า ตรงนี้เขาจะมาทำงานด้วยอะค่ะ ไอวี่ไม่ได้ออกไปข้างนอก ตรงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไอวี่จะพาขึ้นไปดูบนยอดเขานะคะ แต่ ซึ่งไม่ใช่ฝั่งนี้นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นอีกทางด้านหนึ่ง แต่ว่าตรงที่จะไปขึ้นเขานะคะ มันจะไปอีกทางหนึ่ง เขาลูกนี้ไม่ ไม่ ไอวี่ไม่ได้ไปขึ้นตรง ตรงที่เราเห็นเขาตรงนี้นะคะ จะเป็นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวพี่จะเก็บบรรยากาศมาชมนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ไอวี่ก็มาถึงจุดที่เราจะไปซื้อตั๋วสำหรับที่จะขึ้นกระเช้าไปด้านบนแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ตรงนี้เป็นข้อมูลค่ะ ข้อมูลว่าเราจะซื้อตั๋วขึ้นไปจุดไหนบ้างนะคะ ที่มันเดินได้ที่ไหนเหมาะเล่นสกีนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นข้อมูลตามแผนแผนผังนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วข้างใน นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ขึ้นกระเช้าค่ะ เราก็จะเอาตั๋วตัวนั้นแหละค่ะไป ขึ้นกระเช้านะคะ ทุกคนตอนนี้ไอวี่กำลังขึ้นบนกระเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ไอวี่อยู่ในกระเช้าแล้วเนาะกำลังจะขึ้นไปด้านบนค่ะทุกคน ตอนนี้ไอวี่ถ่ายลงมาข้างล่างค่ะ จะเห็นว่ามีหิมะเต็มไปหมดเลย ปกคลุม เต็มภูเขาไปหมดเลยค่ะ ทุกคนน่าตื่นเต้นมากเลย ตรงนี้จะเป็นสนามกีฬาที่เขาเอาไว้เล่นสกี เอาไว้แข่งสกีขนาดนะคะ แต่วันนี้มันจะไม่มีกิจกรรมอะไร
Und Liften die F F P zwei Maskenpflicht besteht. Helfen Sie zu Ihrer und unserer Sicherheit mit und tragen Sie dort Ihre F F P zwei Maske. Ein herzliches Vergelt's Gott.
ตรงนี้เริ่มเห็นหิมะชัดเจนนะคะทุกคน หิมะเริ่มหนาขึ้นค่ะ หิมะค่อนข้างที่จะหนานะคะ ทุกคนค่ะ ตรงจุดที่ไอวี่ยืนแล้วก็ถ่ายลงไปตรงนี้นะคะ คือเป็นยอดที่สูงสุดเลยนะคะ สูงสุดตรงยอดเขานี้เลย มีความรู้สึกตื่นเต้นค่ะทุกคน แล้วก็ลมแรงมาก ลมค่อนข้างแรงเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ ยืนถ่ายรูปชมวิวเต็มไปหมดเลย ค่ะ มุมนี้ก็จะเห็นได้ว่ามี คนเล่นสกีนะคะ อ๋อ แต่รู้สึกว่าเขาจะล้มนะคะ คนนั้น อ่า ลุกไปต่อได้แล้วค่ะทุกคน ตัวเล็กมากเลย มองลงไปข้างล่างคือตัวเล็กมากค่ะทุกคน อันนี้คือเขาเล่นสกีอยู่นะคะ เขากำลังจะลงไปข้างล่าง อ่า เนี่ยค่ะ น่าสนุกเนาะ โอ้ ถ้าเราเล่นบ้างอาจจะตกเขาตายนะคะ ถ้าเราเล่น การเล่นสกีนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าใครจะเล่นก็ได้นะคะ คือเขาต้องไปฝึกมาจากโรงเรียน เขาต้องได้เทรนมาอย่างดีอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคู่เนี้ยน่าจะเป็นแบบ เขากำลังมาฝึกเข้าสถานที่จริงนะคะ โอ้ย เฮ้ย ดูสิ คือมัน โอ้โหย โอ้ย โอ้ย โอ้ตรงนี้แข็งหน่อย โอ้ยแต่สวยมาก โอ้ย สวยจริงสวยจริงทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ถุงมือก่อนค่ะหนาว ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ย โหย เย็นมากเลยทุกคนโอ้ย เย็นค่ะ เย็นมากเลย โอ้ยตอนนี้ไอวี่อยู่บนยอด เทือกเขาแอลป์นะคะทุกคน สูงจากระดับข้างล่างอะค่ะ ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย เออ เขาเรียก สองพันสองร้อย อะไรอะ โอ้ย หุย คือมันดีอะ ดูสิ ดีมากเลย ไม่ต้องพูดถึงความหนาวค่ะ เย็น เย็น เย็นจริงๆ ดูสิ อันนี้ก็สวย สวยมาก สิเวลาเรามองมันระยิบระยับมากเลยอ่ะ โหย โอ้ยมีความสนุก มีความเดินแบบขลุบขลับขลุบขลับ ดูสิ เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ การ อ้าย โอ้ตายแล้วตกตกตก โอ้ย ตาย สนุกมาก วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะทุกคน ดูนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ตรงที่ไอวี่อยู่เนี่ยนะคะ ติดกับออสเตรียค่ะทุกคน มันติดกับออสเตรีย ถ้ามองไปอีกทางนึงน่าจะ ถ้ามองไปทางนี้ น่าจะเป็นออสเตรีย This is Austria Austria over there ตรงนี้นะคะ มัน มัน เดี๋ยวนะ คือคือคือตรงนี้มันหน้าผามันชันนะคะ เดี๋ยวไอวี่จะให้ดู คือ panic เอาจริงค่ะ คือ panic เพราะว่ามันชันมาก เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยตรงที่ไอวี่ยืนตอนนี้ รู้สึกว่าจะ panic <laughs> โรคกลัวความสูงค่ะ ความสูงมาก ซึ่งมองจากตรงนี้น่าจะเห็นตรง จุดยอดสูงสุดเลยค่ะ จุดยอดสูงสุดของ เทือก เขาลูกนี้เลยค่ะ ไอวี่เพิ่งลงมานะ ไอวี่เพิ่งลงมาจากเขาเลย โอ้ย ส่วนใหญ่เขามาเล่นสกีกันค่ะทุกคน <laughs> ต้องเดินชิดฝั่งที่มันเป็น <laughs> มีกำแพงกั้นหน่อยนิดนึง กลัวหล่น เดี๋ยวไอวี่จะไปตรง เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นอาคารตรงเนี้ย ตรงกระเช้ากำลังขึ้นมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไอวี่จะไปขึ้นกระเช้าตัวเนี้ยกลับลงไปข้างล่างนะคะทุกคน เพราะว่า อ๋อ ตอนนี้อยู่ อยู่ข้างบนนี่นานพอสมควรแล้วค่ะ หนาว <laughs> คือ ความเย็นนี่แบบ มันก็ต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ถุงมือแบบเนี้ย คือเย็นยะเยือกอะค่ะ เหมือนจับน้ำแข็งตลอดเวลาเลย จริง วิวสวยมาก สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย